สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ ก็อยู่ว่างๆนะ ไปเที่ยวเหมืองทรายกันดีกว่า อันนี้จะเป็นเครื่องผสมคอนกรีตหรือว่าปูนนะ ส่วนผสมมีแค่นี้ครับ ทราย สิบห้า <coughs> หินปูน ยี่สิบ บล็อกทราย ห้า น้ำ สิบ ก็จะได้เป็นปูนซีเมนต์ สามกระสอบนะ เราต้องมีเรือก่อนนะ ถึงจะไปเหมืองทรายได้ครับ โอเค อุปกรณ์น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดจะใช้พลั่วอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อ่ะ ประมาณนั้นอะ ส่วนอีเตอร์เหล็ก น่าจะ สี่อันก็ถือว่าเหลือละ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เหมืองทรายครับ เอาละครับ มาถึงบริเวณเหมืองทรายแล้วนะ ลมแรงเหมือนในชีวิตจริงเลย เทคนิคของผมนะครับ ผมจะไม่ตัดต้นไม้ ไม่หาแร่ควอตซ์ ไม่ขุดทราย ไม่เก็บอะไรก่อนทั้งสิ้นนะ จะใช้วิธีเคลียร์ซอมบี้ก่อนครับ อืม ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ภาพมันสวยขึ้นนะ หลังจากอัปเดตมา เป็นไปได้ให้เอาปืนยิงนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากซอมบี้ออกมาทีละตัว อย่าเข้าไปอยู่ในวงมันนะ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วนะ ผมจะกดออโต้ในการฟาร์มนะครับ เดี๋ยวค่อยดูบทสรุปกันครับ ว่าผมจะได้อะไรไปบ้างครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของของทั้งหมดที่เมื่อกี้ผมไปฟาร์มนะ อันเนี้ย ทรายอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเมื่อก่อนมันจะสักประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบห้า มั้ง แต่ปัจจุบันเนี้ย สี่สิบ แต่ตัวเนี้ยลดลงแน่นอนเลย ควอตซ์เนี่ย มันจะใช้ สี่ผลึกนะครับ ต่อกระจกหนึ่งแผ่น เราจะเอาไปเผานะ แล้วก็หินปูน ได้ประมาณ สามสิบสาม นะ แต่ผมก็คราฟเป็นขวานนะ เพื่อที่จะเอามาตัดไม้ ไม้ก็น้อยลงมากครับ เนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนพลั่วใช้ไปประมาณอันอันกว่าๆเกือบสองอะ แล้วก็ อีเตอร์เหล็กใช้ประมาณอันกว่าๆเหมือนกัน ผมว่าเกมมันปรับเหมือนให้มันง่ายขึ้นนะนะ ของก็ drop น้อยลง ปัจจุบันก็เนี่ยครับ เท่าที่เห็นครับ ผมเองก็ไม่รู้จะไปทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าของทุกอย่างมันอยู่ที่ศูนย์ขนส่งหมดเลย แต่ก็ไปเพื่อลงเอาไว้ให้ดูสักครั้งเนาะ ว่าในพื้นที่เหมืองทรายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับกันไปที่บ้านนะ ไปเผาควอตซ์กันครับ เอาละครับ กลับมาถึงในบ้านผมแล้วนะครับ เราก็เอาเนี่ย เจ้าควอตซ์เนี่ยมาตั้งเอาไว้ แล้วก็ใช้ถ่าน ทำการเผามัน ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีถึงจะได้กระจกหนึ่งแผ่นนะ อันนี้ผมก็ทำเอาไว้ให้ดูเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม ในถิ่นฐานสองนะ กระจกเนี่ย ผมกดลบทิ้งไปแล้วนะ ประมาณหกร้อยได้มั้ง เพราะว่าผมผ่านด่านลึกๆอ่ะ เขามีแจกทุกวันไง กับอีกอย่างนึง ผมแนะนำอย่างนี้นะ สำหรับมือใหม่อ่ะ ถ้า สามสี่ ปีก่อนผมไม่เถียงนะ จะต้องคราฟเรือ ไปที่เหมืองทราย ไปเกาะแห่งความตาย ไปหาแร่ไทเทเนียม เพื่อที่จะเนี่ยครับ มาทำบ้านเลเวลห้าเนี่ย คือตัวเนี้ย เห็นไหม บ้านอิฐแดงเนี่ย แต่ของผมอะ ไม่เคยไปเลยนะ เหมือนป่าหิมะอะ เล่นมาสามปีกว่าจะสี่ปี ผมไม่เคยไปเหยียบเลย เพิ่งไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย แล้วก็เกาะแห่งความตายผมไม่เคยไปเลย เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมต้องการไทเทเนียม ผมเอาจากตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ซึ่งชุดเกราะไทเทเนียมเนี่ย แจกเหมือนกันนะครับ ที่ถิ่นฐานสองอะ แต่ว่าใช้เวลานานในการเอ่อย่อยสลายหนึ่งชิ้น แล้วก็ไปลุ้นเอาว่ามันจะได้ไทเทเนียมไหม ซึ่งเราเอามาสร้างบ้านแบบนี้ครับ เนี่ย ถ้าเป็นพื้นเห็นไหม จะต้องใช้ไม้แอด ไม้แอดเนี่ย ก็อยู่เหมือนกัน ที่ศูนย์ขนส่ง อยู่ในกล่องก่อสร้าง หรืออาจจะใช้รถ เอ ที วี ไปตัดไม้แอดที่ป่าหนองน้ำก็ได้ เห็นไหมครับ จะใช้เอ่อเหล็กไทเทเนียมแท่งสิบแท่ง กับตัวนี้ อิฐแดง อิฐแดงก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็ได้จากศูนย์ขนส่งนั่นแหละ เลยมาได้เนี่ย ขนาดสองน่าจะคูณห้าหรือคูณหกเนี่ยแหละ ก็ถือว่าเก็บของสำคัญได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็ผมไม่ใช่สายปล้นด้วยไง เนาะ โอเค เดี๋ยวถ้าหากว่า ว่างๆอีก เดี๋ยวผมก็จะไปลงเกาะแห่งความตายสักครั้งหนึ่ง ถือว่าทำเอาไว้ลงช่องนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ